จ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จ้า เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเด้อจ้า แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะจ้ะเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้า มื้อนี้สาวแก้วเนาะก็พาทุกคนมาอยู่ที่สถานีเพลินจิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ สาวแก้วก็สิพาทุกคนมาเบิ่งความเจริญย่านนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะป้าเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดจ้า จ้าตอนนี้เราก็อยู่เทิงสกายวอล์กเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าเฮาก็สิย่างลงไปเบิ่งข้างล่างกันเลยเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะ แบบว่าข้างบนเพิ่นก็สกายวอล์กเพิ่นนี่ใหญ่ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่ามีหลายจุด เชื่อมต่อไปหลายทางขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจริญรุ่งเรืองขนาดเนาะจ้ะ อันนี้คืออยู่เทิงสกายวอล์กเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บรรยากาศก็สะอาดสะอ้านเนาะจ้า อ๋อจุดนี้มีแต่ตึกมีแต่ห้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะสะอาดสะอ้านเนาะจ้าป๋าสะพานลอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง สะพานลอยนี่เบิ่งแหน่ก็อยู่ใต้อัน รถไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะหลายจุดหลายอัน บ่อนเชื่อมต่อกันขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายจุดหลายบ่อนของอันสะพานลอยเพิ่นเนาะเข้าตึกเข้าห้างเนาะจ้ะ หลายขนาดเนาะจ้ะเนาะ จ้านี่เราก็ลงมาข้างล่างแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลงมาก็สิเป็นบรรยากาศแบบป่าทางทางเท้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง สะอาดสะอ้านขนาดเนาะจ้ะเนาะ ตึกเพิ่นก็มีแต่อันสูงๆงามๆเนาะจ้าพู้นน่ะ
สวยงาม ฟุตบาทเพิ่นก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
ทางเทิงก็เป็นรถไฟฟ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะข้างล่างก็เป็นอันรถ สามล้อสี่ล้อเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะป๊า ฟุตบาทเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยข้อยแหน่ งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะสะอาดสะอ้านขนาดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ยังปลูกต้นไม้สีเขียวแบบคงความเป็นธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวยงามขนาดจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สาวแก้วบ่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะเนาะเฮาก็มากับผู้นำทางของเฮาอีกแล้วจ้า อันนี้ก็คือบ่าวเม็ดนะจ๊ะเนาะ
สบายดี พี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่มิด
เพิ่นก็พาเฮาทัวร์
ตะลึงแฮงพี่น้องเอ้ยเห็นอันอย่างหนึ่งบ่เคยเห็นพี่น้อง
เดี๋ยวบ่าวเม็ดสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่เฮาเบิ่งบรรยากาศอันข้างๆนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะต้นไม้เพิ่นก็คือต้นคริสต์มาสเนาะพี่บ่พี่น้องเนาะแบบคือต้นไม้ยางแต่ว่าของแท้เด้อจ้ะเนาะสวยงามขนาดจ้า
พาพี่น้องไปเบิ่ง เป็นเป็นจั่งใด
นี่บ่าวเม็ดเพิ่นว่าเพิ่นสิพามาเบิ่งอันเก้าอี้ไฟฟ้านะพ่อแม่พี่น้องเนาะหั้นเด้แบบสะดุดตาแฮงมาฮอดนี่เนาะแม่นบ่บ่าวเม็ดเก้าอี้ไฟฟ้า
พาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหน่
เพิ่นให้นั่งอยู่บ่
มาเบิ่งมาเบิ่ง
อ่าใช้เก้าอี้ไฟฟ้า นี่คืออิหยัง มันคืออิหยังเบิ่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 ง
ความยั่งยืนม้านั่ง ว้า
สร้างความยั่งยืนด้วยกันมานั่งอัจฉริยะ จากอิหยังวะนี่
งามแฮงอีหลีพี่น้อง
<laughs> เป็นภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกจ้ะ
เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้บ่มิด
เพิ่นว่าสากสากแบตก็ได้
เออ มีวางอัน อันเดวางวางเสียบอันสายสากแบตป้าไฮเทคขนาดนะบ่มิดเสียนั่งได้อยู่บ่
เออสาย จั่งว่าแหล้ว
บ่กล้านั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดงามงามจ้ะอันนี้คืออิหยังซั่นบ่มิดนี่
ทันสมัยแรงเมืองไทย พิลึก
เก้าอี้เพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องป้าอยู่จุดใดก็คือมีอันสายสากแบตให้นะเพิ่นบ่ย้านถึกน้ำถึกฝนบ่ว่าคันแนวฝนตกนี่
อ๋อนั่งได้นั่งได้
นั่งได้บ่บ่มิด
นั่งได้
อ่าบ่มิดนั่งให้เบิ่งนั่งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แบบว่า
ป้า
เป็นอันแนวสาก
หาสากแบตก็ได้
เอองามแรง
ไฮเทคขนาดเนาะจ้ะเนาะเบิ่งอ่าพี่พลังเพิ่นยังอึ้ง <laughs>
แล้วโทษที
อืมพี่ฝรั่งเพิ่นยังอึ้งชาร์จไม่ได้เหรออืมอืมชาร์จไม่ได้
จำไม่ได้ No, no, I, I charge
เออ
no electric.
เอาบ่มิดเข้าใจอยู่บ่
<laughs> มึนเลยงง
<laughs> บ่มิด <laughs> งูงูปลาปลาก็ยังบ่ฮู้นะบ่มิดเพิ่นว่าสากบ่ได้เนาะพี่ฝรั่งเพิ่นว่าอ่าเออสงสัยเพิ่นบ่ได้ต่อสายไฟออกมาเนาะจ้ะเนาะเพราะย้านฝนตกใส่เนาะจ้ะเนาะอ้าข้างก็เป็นตึกเป็นห้างสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้อิหยังน่ะบ่มิด
เพิ่นว่าสากบ่ได้เพิ่นว่า ต้นเนาะ
บ่หันอิหยัง
แต่ว่าบ่เห็น
เพิ่นเฮ็ดรูปร่างแบบใด
ต้นเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ
อันนี้ต้นหยังนี่
เห็นอยู่ในต่างประเทศ
เห็นเห็นอยู่ต่างประเทศบ่
บ่คิดว่าสิมีในเมืองไทยนี่แหละ
อันนี้ก็ต่างประเทศคือกันได้
อ๋อโธ่พิลึกอีหลีนะพี่น้อง
สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้กว่า
คล้ายๆต้นคริสต์มาสว่าว่า
อ่าเอออุ้ยบ่มีแปลกใจอย่างหนึ่ง
เห็นแต่เห็นแต่ของปลอม
ย่างมันลงมานี่บ่เห็นสายฟืนสายไฟสงสัยเพิ่นเอาลงดินเบิดแล้วบ่ว่าแถวนี้นะนี่ใกล้ๆอันเนี่ยในเส้นหนทางใหญ่นี่เพิ่นเอาลงดินแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเออประเทศฟุตบาทใหม่นะจ๊ะเนาะสวยงามสะอาดสะอ้านขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ๆข้อยอยากเบิ่งนี่มันคืออิหยังนี่
แม่น นี่เพิ่นก็เฮ็ดฟุตบาทใหม่พี่น้องแบบบ่อึดบ่อยาก
เพิ่นเอาหยังมาต่อกัน
เล็กเล็ก ประเทศโซ่นะแบบ
คืออิหยังเนาะมันนี่ จักเป็นรูปอิหยังข้อยยังบ่เข้าใจ
โอ้ตึกลึกลี้จักสั่นฮอดบ่ร้อยอะ
เพิ่นน่ะ โอ้ยตึกเพิ่นเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ก็เป็น หยังวะ ธนาคารบ่
อืม ข้างๆก็สิเป็นธนาคารกรุงศรีนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ๋อนี่เด้อพี่น้อง
อืมป๊าดตึกเพิ่นงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ทางย่างฟุตบาทเพิ่นน่ะสะอาดสะอ้านคักเนาะจ้า ป๊าดสิมางามกะดอกกะเดี้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือยังคงความเป็นธรรมชาติคักเนาะจ้ะเนาะแบบจุดนี้คืออย่างต้นหมอกต้นไม้ก็ สูงใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะร่มเย็นจ้า ขนาดว่าอันกลางตึกกลางห้างเพิ่นเนาะ คืออย่างแถวนี้ นั่งได้บ่เป็นเก้าอี้นะนั่งได้เนาะแม่เนาะแม่จ๊ะ ในได้เพิ่นสิเขียนไว้อยู่เนาะ
ห้ามห้าม
ห้ามนั่งเพิ่นนะแผ่นหินเพิ่นบ่ให้นั่งเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้แน่นหนาเนาะจ้า ป๊า งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจุดนี้
แยกเป็น
ตึกเพิ่นฟ้าธนาคารพ่อแม่พี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่ สาวลาวก็บ่เคยเห็นธนาคารใหญ่ขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ อู้งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะนี่เราก็ขึ้นมาบนสะพานนะพ่อแม่พี่น้องเนาะป๊ามุมสูงเพิ่น สวยงามขนาดนะจ๊ะเนาะเมืองใดกว่า ป๊าตึกอิหยังเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอย่ามางามแท้เนาะจ้าเพิ่นนะ อ่าเพิ่นน่ะตึกห้างเพิ่น ย่านนี้คือเจริญขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อิหยังก็สะอาดสะอ้านเนาะแนมไปทางใดก็ได้ ขนาดว่าบนสะพานนี่ยังสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะป๊า บ่มีขี้เหงื่อจักดีนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊า งามคักงามแน่สะอาดสะอ้านเนาะบ่แพ้กันกับอัน ทางคนอันแบบว่าฟุตบาทคนย่างข้างล่างเลยเนาะบนสกายวอล์กเพิ่นน่ะป๊า แบบเบิ่งแล้วแบบว่าโล่งในหูในตาแรงน่ะ สะอาดสะอ้านคักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป๊าเบิ่งแหน่กว่า เพิ่นก็เฮ็ดให้แบบว่าโครงสร้างเพิ่นนี่งามคักแน่นหนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขนาดว่าอยู่กลางสะพานเนาะจ้ะเนาะเพิ่นยังปลูกต้นไม้ประดับสวยงามขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสาก็บักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสาเพิ่นน่ะ หลายเสาขนาดเนาะจ้ะเนาะปลูกปลูกฮอดพุ่นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแบบสกายวอล์กแบบว่านี้สิเป็นทางแยกเข้าห้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมสวยงามขนาดจ้าคนเพิ่นก็มาหลายเติบอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางนี้แบบสิโล่งแน่เนาะซั่นซะแต่ว่าจุดเด่นนี่คือสะอาดสว่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือข้างล่างเพิ่นก็ป๊าสะอาดบ่หยอกคือกันนะพ่อแม่พี่น้องโอ้แนมไปน่ะสวยงามอันน่ะโตอิหยังอันน่ะบ่แม่บ่มีแต่โตหยัง
ทิ้ง ทิ้งบ่
กระทิงบ่
บ่แม่น คล้าย ๆ
คล้ายๆเนาะงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลยว่าสะอาดคักเนาะจ้าเออว่าหลายจุดหลายวางเสื่อมต่อขนาดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะสกายวอล์กฝั่งไทยเนาะจ้าป้าสะอาดสะอาดสวยงามมั่นคงแห้งจ้าพ่อแม่พี่น้องคุณนะอันนี้อาคารกรุงศรีสำนักงานเพลินจิตจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นสกายวอล์กข้างบนนี่เนาะจ้าพอใหญ่แห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกว้างใหญ่ไพศาลแห้งปาตุสะอาดสะอาดคักขนาดจ้าอาคารมันก็มีดอกฟืนดอกไฟติดเนาะแบบโอ้ยหรูหราอลังการขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวยงามคืออย่างจุดนี้เพิ่นยังเฮ็ดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้คนมาอัน
มันน่าจะทดลองให้คนเข้า
ใช้บริการนั่นหลายเออเพิ่นทดลองให้คนเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าป้าพี่น้องเอ้ยมีกล้องวงจรปิดอีกเนาะจ้ะเนาะบ่าวมิตรอย่าเฮ็ดผิดหยังเด้อบ่าวมิตรเด้อเจ้าอย่าไปหักต้นหมอกต้นไม้เพิ่นเด้อค่อยบอกไว้ก่อนเด้อเพิ่นมีกล้องวงจรปิดได้เจ้าเฮ็ดผิดนะป้าสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่กว่าป้าตึกหาเพิ่นแถวนี้เท้าแก้วก็บ่เคยมาจ้าเทื่อมีเคยผ่านมาอยู่บ่บ่เคยผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังมาเป็นครั้งแรกคือกันเนาะจ้ะเนาะ
เลย
สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะป้าบ่มีโทรทัศน์ใหญ่อีกแล้วตามเสาเบิ่งแน่กว่าหลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเนาะอยากได้เมื่อไว้เฮือนเด้จะเครื่องสองเครื่องเนาะจ้าป้างามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคงความเป็นธรรมชาติแห้งเนาะจ้ะเนาะแบบว่าต้นไม้หลายหลายอันเส้นนี่แบบว่าถนนจุดนี้เพิ่นน่ะนี่เพิ่นกำลังก่อสร้างแบบทันได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดไปนำเนาะจ้ะเนาะอุ้ยบ่หยุดพัฒนาจักเทื่อเนาะเมืองไทยเนาะคือแบบเดินหน้าแบบพัฒนาไปตลอดเนาะจ้ะเนาะอืมสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะข้างบนข้างข้างบนก็เป็นอันวางรถไฟแล่นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะข้างล่างก็เป็นลงมาหาว่าเป็นอันสะพานหรือว่าสกายวอล์กให้คนย่างเนาะข้างล่างอีกยังเป็นถนนหนทางนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่เพิ่นสร้างได้สร้างดีเนาะจ้ะเนาะสร้างได้มาตรฐานแฮงเนาะจ้า สกายวอล์กเพิ่นก็แบบว่าคนเฮ็ดก็หลายคักขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนวว่า
มาขนาดมาแล้วครั้งมาอัปเดต
ลงทุน มีคนนั้นคุมงานแบบอู้ สร้างได้มาตรฐานขนาดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้างามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็สร้างบ่ทันแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นสิเป็นเสากลางเพิ่นสิเฮ็ดเป็นทาง ทางวนลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป๊าคันแนวแล้วนี่คือสวยงามขนาดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันแนวว่าแล้วแล้วสาวแก้วสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วแต่ว่าเพิ่นก็ให้คนนั้น ใช้บริการอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็กั้นไว้เนาะวางเพิ่นบ่ให้เข้าเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสวยงาม จ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปที่สาวแก้วพาย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะอ่าแถวอันสถานีเพลินจิตบ่เบิ่งความอันรุ่งเรืองศรีวิไลความสะอาดสะอ้านของเมืองไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นฟุตบาทเพิ่นทางเท้าเนาะจ้ะเนาะหรือว่าอันบนสกายวอล์กเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถนนหนทางเพิ่นนี่คือสะอาดสะอ้านสวยงามแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแก้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะได้ว่ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันเด้อจ้ะเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังและให้กำลังใจสาวลาวเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ